Ep.77 ไม่มีมารบารมีไม่เกิด ฝ่ายมืด ซาตาน มาร พญามาร คือครูออกข้อสอบ ระดับจิตชั้นดีเลยครับ สำคัญคือเมื่อเราเข้าไปจดจ่อ ให้ค่ากับสิ่งใด สิ่งนั้นจะมีพลัง ความจริงมารไม่มีจริงๆหรอก ตัวเราเองนั่นล่ะสร้างเรื่องราวทุกสิ่งขึ้นมา บวกลบคูณหารขึ้นมาเอง เล่นเอง เมามันเอง เอาง่ายๆ แบบเห็นชัดๆ เมื่อเราเข้าไปให้ค่า เธอรวย เธอสวย เธอหล่อ เธอมีอำนาจเหนือฉัน ฉันเกรงใจเธอ ฉันถูกใจเธอเมื่อไหร่ คนคนนั้นจะเริ่มมีคุณค่า และจะเล่นตัวขึ้นมาทันที จึงไม่ต้องสนใจข้อสอบใดๆ ไม่ต้องให้ค่า ไม่ต้องยี่หร่ากับฝ่ายมืด หรือพลังลบใดๆ ก็ไร้สายเยื่อใยแห่งการเชื่อมต่อมาหาเรา ตัดจิตง่ายๆเพียงเท่านี้ แสงไม่อาจกลัวความมืดใดๆได้ มีแต่ความมืดเท่านั้นที่แพ้แสงอันแสบตา ขอบคุณบทความนพ อัศวะ วันที่ 2 กรกฎาคม 2565